เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ห้องน้ำที่ดีช่วยให้เงินทองไม่รั่วไหลได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปสอบถามอาจารย์คฑากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับสำหรับห้องน้ำที่ดีไม่ควรอยู่กลางบ้าน เพราะเป็นธาตุน้ำมีความหมายถึงความไม่มั่นคง ห้องน้ำที่ดีอันที่หนึ่งเลย
ค่ะ
จะต้องสะอาด ต้องมีความหมายถึงกลิ่นด้วย กลิ่นที่กระจายออกไปเนี่ยก็จะส่งผลถึงเรื่องของชื่อเสียงของคนในบ้านด้วย
อืม
อีกหนึ่งเลยก็คือห้องน้ำที่ดีเนี่ยน้ำไม่ถูกกับไฟ ก็ไม่ควรอยู่ติดกับห้องครัว แต่จริงๆแล้วตามหลักวิทยาศาสตร์คือห้องน้ำก็เป็นแหล่งสะสมของอาจจะเชื้อโรค
ค่ะ
ความชื้น วิธีการง่ายๆ อย่าพยายามให้ผนังห้องน้ำกับห้องครัวเนี่ยติดกัน บางคนบอกโอ้ยบ้านเราเล็กหรือบ้านเราวางผังมาแบบนั้นไม่เป็นไร แต่หลีกเลี่ยงที่จะให้เตาไฟกับชักโครกเนี่ยอยู่ตรงกันบนผนังเดียวกัน ก็จะส่งผลเนื่องจากน้ำกับไฟเนี่ยไม่ถูกกัน ก็ต้องระวังสุขภาพโดยเฉพาะเกี่ยวกับช่องท้องทางเดินอาหาร มีโอกาสเนี่ยควรจะปิดฝาชักโครก อย่าเปิดทิ้งไว้ แล้วก็ชักโครกเท่าที่จำเป็น อีกหนึ่งสิ่งเลยคือ พยายามที่จะไม่เปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้
ค่ะ
ก็ได้สองอย่าง กลิ่นจะได้ไม่กระจาย สองก็คืออาจจะมีสัตว์หรือว่าอะไรที่ไม่พึงประสงค์เข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วเราไม่รู้ด้วย ลักษณะของสีห้องน้ำที่พึงประสงค์ กดทับพลังไม่ดี เปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี โอ้ทายซิว่าสีอะไร
สีทอง
สีเขียว
อ๋อ
สีฟ้าน้ำเงินแล้วก็สีดำ
ค่ะ
อ่าส่วนสีทองพอใช้ได้ แต่สีที่ดีคือสีเขียว สีเขียวเป็นสีธาตุไม้ ห้องน้ำก็คือธาตุน้ำ น้ำกำเนิดไม้ เราจะสังเกตว่าต้นไม้เนี่ยแม้จะอยู่กับน้ำที่ดีหรือน้ำไม่ดีเนี่ย ต้นไม้ก็เติบโตได้
ค่ะ
คือเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ดูดน้ำขึ้นมาก็ปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งที่ดีกับเขาได้ เพราะฉะนั้นสีเขียวที่บนพื้นห้องน้ำไม่ใช่เขียวของตะไคร่นะ
ค่ะ
แต่เป็นสีเขียวของพรมก็ดี กระเบื้องปูพื้นหรือพื้นห้องน้ำที่เป็นสีเขียวเข้มๆนะฮะ เป็นสีเขียวของใบไม้ เป็นสีเขียวของต้นไม้นะครับ หรือเป็นสีฟ้าน้ำเงินหรือดำ ก็ถือว่าเป็นสีที่กดทับพลังที่ไม่ดีได้ อยากสุขภาพดีและเงินทองไม่รั่วไหลนะครับ ห้องน้ำจะต้องมีลักษณะที่ดีตามหลักของฮวงจุ้ยครับ
และนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆในการดูแลห้องน้ำของเราให้เงินทองไม่รั่วไหล และยังมีสุขภาพที่ดีอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์คฑาค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของเรื่องบ้านน่าอยู่แล้วนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ